หลับบ่อยากนอนเดินจงกรม ง่วงสร้างหัวมันเบิ่งความง่วงเบิ่งความขี้คร้านไปนั่นแหละ มันก็ได้กำลังใจใช้ความอดทนได้ <coughs> ชัยชนะ มันไปแพ้เขา ผ่านอุปสรรคไปได้มันก็เคยเป็นนิสัยไปทางบ่ดีนะ เพราะฉะนั้นต้องข้ามเหนือตกใต้เพื่อเหนือตกใต้ว่าสิ อดทุกวันพระเอา 2,000 พระเข้าไปตัว ป้องกันเอาไว้นั่นแหละข้ามเหนือตกใต้เพื่อไว้ เพื่อย่านมันพอตลอดย่านง่วงย่านเหงาย่านอย่างแน่ เอามือสองเข้าไปอีก มันทดกันไว้ทดกันไว้ ไม่ได้เสียหาย มันสมาธิภาวนา ได้เสียหายแต่พอได้นั่งกันแล้ว มันบ่มีคำตอบแบบพญายมพิบาล มีคนมาถามอนันตริยกรรมมันเป็นจังไดท่าน นั่น เขาจะมาตั้งใจจังได้มีคำถามมาถาม ครูบาอาจารย์เนี่ยมันจะว่าอนันตริยกรรม คือกรรมหนัก อนันต์แปลว่ามันหลายจนนับบ่ได้เด้สร้างกรรมมาจากไรภพจะไปทรชาติเด้ อนันตริยกรรม นับบ่ถ้วน เฮ็ดหนักหลายภพหลายชาติยกตัวอย่างว่าขาเจ้าของ500ชาตินะ เป็นกรรม500ชาติต้อง ขันบ่ได้หมดนั่นก็ต้องขายุ่งท่านเด้ ว่าขาเจ้าของก็โดดน้ำตาย กินยาตาย ผูกคอตาย มันนั่นนะ กันว่าเคยสร้างมาเราก็ต้อง500ชาติสักวันคนนี้จึงจะหมดเด้ นั่น แต่มีอย่างเดียวอยากตัดก็คือเสียสละ นี่ นกจะวางโอ้เจ้าว่าเจ้าของไปจะทรมานอยู่โดนเนาะท่านก็มาตัด นะ ตัดจากโกกแองแกงกันดานนี่ ตัดทางโลกิยะถ้าเอา ให้ว่าเข้าใจง่าย เสียสละออกบวช นั่น ตัดโลกิยะว่าอยู่ต่อไป ชาตินี้สิขอเพชรขอปฏิบัติเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อันนี้ บ่ข้อแท้บ่ตอนแอมีปัญหาแนวใดบ่เอามาขัดขวาง สัจจะได้เด้ ตั้งสัจจะแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ออดออดแอดแอดโอ้ยสู้บ่ไหวดอก นั่นท้อถอยเด้หั่น เป็นเป็นตายตาย เกิดมาภพเดียวชาติเดียวเนี่ยเอา มันเกิดหลายภพหลายชาติที่ว่าเกิดภพเดียวจังไหนมันหลายภพหลายชาติกว่าจะได้มาอยู่จุดนี้ กว่าจะได้มาพบธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยหลายชาติเราเด้ โดยเฉพาะกว่าจะได้มาเป็นภพนี่ชาตินี้นี่โอ้สร้างบุญสร้างกุศลมามีคุณธรรม มนุษยธรรมมีธรรมของมนุษย์อย่างน้อยที่สุดก็คือศีลห้าบริบูรณ์เด้ นั่นแหละมนุษยธรรมธรรมสำหรับให้คนเป็นมนุษย์ได้คือ ยึดศีลห้า มันแปลว่าอะไร บ่ได้ผิดศีลจักข้อเด้ จังจะได้สามารถจะเป็นนี่ คันบ่ได้คันด่างพร้อยก็เป็นไปแนวอื่นคนก็บ่สมบูรณ์แล้ว เห็นว่าแต่คน แขนกุดแขนขาดขากุดขาขาดหูหนวกตาบอด มุนข้างเดียวก็มีสองข้างก็มีเป็นอย่างแน่แต่นั่นเศษของ มนุษย์เด้เศษของคนก็เป็นคนสมบูรณ์เด้ มันเกิดมาอยู่เป็นสั้นน่ะ มันก็เป็นไปได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นผู้ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวเอาเป็นเอาตายก็มีทางเดียว มอบกายถวายชีวิตในพระพุทธศาสนาเป็นเมื่อใดตายเมื่อใดก็ได้คำนึงถึงความเป็นความตายแล้ว ขอได้ปฏิบัติตามแนวทางของพุทธเจ้าถึง เมื่อใดไปก็สั่งหัวมันนั่นแปลว่าเด็ดขาดเด็ดให้ขาดจากว่าเด็ดขาดเด็ดขาด นะ เด็ดก็ไม่เด็ดยอดไม่เด็ดที่ยังก็เด็ดให้ขาดเนี่ย กันเขาเด็ดบ่ขาดก็คือเด็ดนั่นแหละตั้งโลกเด็ดบัว บ่ขาดนี่เด็ดบัว นั่น ตัด บัว นั่งบ่ขาดเนี่ย <laughs> ตัดบัวบ่ได้ขาด <coughs> เพราะฉะนั้นต้องตัดทั้งใจจังสิขาดตัดบัวตัดบ่ขาดตัดใจต้องตัดให้ขาด ละเอียดเด้ ขาดบ่ขาดรู้อยู่แก่ใจ แต่ฆ่าหยังรู้อยู่แก่ใจ นั่น ฆ่าแล้วเจ้าของแก้เองเจ้าของผูกเจ้าของมัด เจ้าของแก้ นั่นก็มีอยู่แต่นั้น อาหารเดียวเพราะฉะนั้นเร่ง ใกล้แล้ว นั่งพันพระใหญ่ก็สิ มีอีกศีลสุดท้าย ก็ออกพรรษา ก่อนออกพรรษาก็อยากให้เห็นจตุปัจจัย สมทบทุน <coughs> กองทุนพุทธ กองทุน พิพิธภัณฑ์เนี่ย ซ่อมแซมพิพิธภัณฑ์ บำรุง พุทธมามกะเนี่ย ให้หนังสือเฮ็ดไว้แต่งเรียบร้อยแล้ว มีเริ่มต้นไปแล้ว เปิดเมื่อนั้น5 ล้านมีคนเสริมมาอีก2 ล้าน ก็เป็น7แล้วก็ได้เล็กน้อยก็ยังจะมาเริ่ม เบิกมาได้บัตรเพราะฉะนั้นก็มา ซอยกันเลย มูลนิธิที่นี่เก็บดอกออกผลผลิดอกออกผลเอาไปเรื่อยต่ออายุพระพุทธศาสนาได้เรื่อยๆเด้ ผู้ได้เห็นไว้ทำไว้ นั่น คือแนวทางของปู่คนเฮ็ดไว้ของท่านเก็บผลิดอกออกผลไปเรื่อยว่าได้เอาต้นทุนมาใส่ เอาแต่ดอกมาใส่ นั่นเก็บเอาดอกผลของออกตนญาติโยมเฮ็ดไว้ทำไว้ก็เก็บไปเรื่อย นั่นเรียกว่าภาษาชาวบ้านใส่บุญ นะ มันใส่บุญเนี่ย มึงจักว่าล่ะอันละเอียดเข้าไปใส่บุญเอาไปฝากไว้แล้วก็เก็บหน่อยเก็บได้หน่อยไปเรื่อยใครก็บ่ได้อย่างตัว เฮ็ดไว้เด้โดยเฉพาะ มูลนิธินี่ต้อง ไม่ได้เอาต้นมาใส่ที่ดอกสมมติว่า10 บาท นะ ต้นทุนยังอยู่พอปนั้นเก็บไปเรื่อยเอาดอกไปเรื่อยแต่ทั้งโลกเขาที่ให้น้อยหลาย ก็นั่งวัฒนพ่อก็ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย10 บาท20 บาท100 บาทที่ยังไปเรื่อยเรื่อยนี่ก็เฮาเฮ็ดไว้ทำไว้ก็เป็นต้นของเฮา คือเฮาปลูกไม้ปลูกก็ไม้ที่กินไว้ได้นะก็เก็บไปกินอยู่เรื่อยเก็บไปเรื่อยก็บ่ตัดถิ่ม บำรุงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยก็คือดอกผลก็ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อออกพรรษาก่อนสิสรุป สุดพุทธาภิเษกก็เมื่อออกพรรษาเด้นี่พุทธาภิเษกปีนี้ผู้ใด มีของมาฝากไว้นี่โอ้ ว่ามันพุทธาภิเษกมือหนึ่งขึ้นหนึ่งเด้น พุทธาภิเษก3 เดือนนี่90 มื้อคนเด้ นั่น หลวงพ่อไปอยู่หมู่คณะก็ถือต่อไว้ทอดไว้ทอดไว้อยู่นั่นเด้ ทั้งสวด ทั้งนั่งปกนะ เราก็พัฒนา สวดก็พร้อมกันสวดนั่งปกก็พร้อมกันนั่งเด้ หลายๆหัวใจก็มานั่นมันก็เป็นพลังของสมาธิก็มาพลังของสมาธิก็มาโดยเฉพาะ เขาเลงเคงขัดในเทศกาลของพรรษาเขาเคร่งครัดในศีล บางคู่บางคนว่าเคยถือศีลแปดตลอดพรรษาหรือตลอดชีวิตถือตลอดพรรษา ก็ได้พระสงฆ์เพิ่มขึ้นได้คือกัน เพราะฉะนั้นก็บอกกันไว้นั่นแล้วไปร่วมกันมือที่ออกพรรษาผลละพระเจ้าประสงค์คนก็จะมาหลาย14 คำ ตื่นมือเช้าครับเป็นมือถวาย ภัตตาหารถวายผ้าจำนำพรรษานั่น จตุปัจจัยก็เป็น ยอดอันนี้แล้วครับ พิพิธภัณฑ์ บำรุงรักษาพิพิธภัณฑ์พุทธพ่อรักษาพุทธ ช่วยเหลือพุทธมามกะเด้ เพราะฉะนั้นเรื่องพุทธมามกะเรื่องเล็กน้อยนี่ก็ พวกคณะกรรมการหลายกูหลายคนกระเลง ช่วงระยะที่ออกพรรษาพอร่วมตัวเขาได้ว่า อยากนั่งร่องเบิ่งพันคนนี่ไหม อุโบสถปีหน้านั่งพันคนนี่ได้ว่าอยากเอา ตู้ใส่บริขารมาตั้งสิสมมติว่าตู้มาตั้งนี่สิเกะกะหลายบ่ เฉพาะด้านหน้านั่งต่อกันไปนี่เหมือนบ่พัน คน หาพระสงฆ์มาสิถึงพันบ่ นี่จะไปหูจักนี่ เด็กน้อยเขา มาได้ให้บ่ได้ไงผู้ปกครองมาเต็มมันก็เสียนะ ปกติออกพรรษาเขาก็หยุดให้อยู่ตัวทางโรงเรียนนึงบ่หยุดบ่ เน้นหนักบังคับแน่แต่แล้ว ลูกหลานบ่มาผู้ปกครองมาแทนอย่าขาดเด้อศีลนี่ นั่น เน็บเข้าไปแน่แต่แล้ว พอผูกพอมัดแน่กัน ลืมแต่นี่คนเฮาเผลอไปแต่นี่เขาตำน้อง กระบองขีโป้ บ่เคลียร์มันมอดตัว นิสัยของชนบทบ้านเฮาเป็นนิสัยกระบองขี้โป้ ต้องเคลียร์เคลียร์คือจังใดคือเตือนดูดู โอ้พระเจ้ามีว่าสางอย่างหน่อย กุฏิสิ เห็นแต่พอหลามก็พูดไอ้ปฏิบัติกุฏิพระท่านเดี๋ยวฟังเบิ่ง เรื่องนาจเป็นกุศลเราตนท่านพระเจ้าประสงค์ลูกหลานญาติพี่น้องในเทศละมารักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา นั่งสมาธิภาวนาเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้เฮ็ดได้ทำแล้วนี่บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมาร่วมกันเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่จงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมญาติพี่น้องลูกหลานตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกข์โศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดการงานก็ดีการเงินก็ดีคุณศีลคุณธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด อะไรไม่ยังบ่
มื้ออื่นบิณฑบาตหมูบักเขือ
โอ้เพิ่นกินบาตรรู้บักเขียน้ำกินกับอยู่ทางวัดน้ำ คุมไปเวน ผู้บักเขียกับแบ่งไป อันบันก็น้ำติ
ครับว่านิมนต์7องค์ ก่อน
มันก็ไปเก็ตองค์มีเห็นตัวนี้ว่าจะไปรับข้างบ้านผู้เขียอยู่ ก็มีแค่นั้น ก็มีอย่างอื่นก็เลิกกันแต่ สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ